Hello, my baby, hello, my honey, hello, my ragtime pal. Send me a gift by wire, baby, my heart's on fire.
Daniel, you made this?
เพลงนี้กูขอแต่งไว้สำหรับพวกขี้เสือกนะไอ้เหี้ย มึงเสือกคุยอะไรกับเรื่องคนอื่นไว้สัส ทำเพลงไม่ง่ายหรอก ให้พวกกูเลิกทอมคงไม่ได้หรอก ดูดควันให้มันเข้าปอด มึงก็รู้นี่พวกกูทำตลอด อยากแต่งเพลงให้มันจับใจแต่วิ่งหนีตำรวจพวกกูสับไว แล้วพวกมึงอย่ามาขัดใจ เดี๋ยวบอกเพื่อนกูให้มันสับไกล เพื่อนมึงวิ่งมึงอย่ากลิ้งดิ โดนพวกกูแซะมึงอย่าดิ้นดิ พวกกูต่อยมึงมันต้องลิ้นปี่ มึงไม่น่าแรปน่าไปขายลิ้นจี่
โลเท่าไหร่วะ
ถ้ามึงอยากเห็นมึงก็รอดู พวกกูทำจริงให้มึงรอกู พวกกูเป็นคอนมึงเป็นตาปู เป็นแค่ปลาไหลอย่ามาเสือกงู อยากได้หมัดหรืออยากได้ศอก ปืนที่พวกกูพกมีหลายกระบอก ไม่อยากจะยุ่งกับพวกกระจอก ขอด่ามึงทีเถิดลุยดอก อยากมีแผลสดหรือแผลถลอก
ดอกทอง
กูจะเอามึงให้มันเลือดออก พร้อมชนตอนไหนมึงก็แค่บอก ถ้าเอาคืนนี้พวกกูจะได้ออกขอเตะทีดีตัวนี้ขี้เสือก
กูออกไปเหี้ย
รู้ไม่ถึงแกมึงรู้แค่เปลือก เจอที่พวกเหี้ยกูเป็นโคตรเบื่อ แกมึงใครก็ได้กูเป็นโคตรเดือด
ก็มาดิ
โดนพี่กูตบถึงมึงหน้าชา หลบอยู่ตรงไหนจะไปลากมา แดกแต่น้ำท่อมว่ากูเล่นยาเดี๋ยวโดนกูต่อยเขาที่เบ้าตา
เล่นยาพ่อง ทีเถอะไว้เหี้ย
อย่าให้เจอตัวอยู่ที่หน้าบ้าน หัวรุนแรงกูไม่เกินต้าน เย็ดเมียมึงพวกมันโคตรลั่น มึงแค่หลักสิบพวกกูหลักล้าน ดูการมึงแล้วมันโคตรแย่
ผมแย่ผมแย่
และอย่าร้องไห้กลับไปฟ้องแหม
แม่ครับ
พูดให้มันจริงในขี้แถ เพราะว่าบางคำพูดมึงโคตรตอแหล แล้วอย่าเอาคนอื่นมาเสนอหน้า เดี๋ยวมันโดนด้วยกูเป็นโคตรบ้า จับเมียมึงเย็ดโดนมาสิบท่าหกสิบให้สองกูเป็นโคตรกล้า
เอาเปล่า
พวกกูสนุกมึงเป็นเครื่องเล่น เพื่อนกูโคตรตึงพี่กูโคตรเจ๋ง
มาดิ
มึงแค่หมาทำมึงร้องเอง ทำมึงเข้าโรงพยาบาลนั่งรถเข็น พวกมึงกระจอกจะคงอ่อนหัด ถ้าเหล็กอ่อนแบบมึงกูแค่ดัด มึงแค่ฝุ่นติดเสื้อกูแค่ปัด อย่ามายุ่งกับกูเถิดนายสัตว์เถิดนายสัตว์ แล้วมึงเสือกคุยอะไรกับคนอื่นไว้สัตว์ เย็ดแม่